โอ้โห
ต่อตรงนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับจาก ได้กินพะโล้หน่อไม้สด อร่อยไหมครับยังไงผมขอเสียงหน่อย อร่อย
อร่อยค่ะหน่อไม้อ่อนค่ะแต่เบื่อหน้าพ่อค้าค่ะ
อืม แล้ว สั่งไปแล้วกี่รอบครับ
ก็หลายรอบอะค่ะพ่อค้ายัดเยียด
ร้อยร้อยได้อ๋อโอเค อันนี้คือแบบความอร่อยมากนะจนลูกค้าเนี่ย ติดใจฟันปลอมนี่ หลุดอยู่ตรงหน่อไม้
แล้วก็จะส่งเขามาทำลาย
<laughs> ครับแล้วติดใจอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างนะ มีหมูสามชั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
หน่อไม้
แม่เนื้อ
แล้วก
หมูหนูหั่นแล้วเหรอ
็ พะโล้โอ้
ไม่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เสียงเมื่อกี้นี้อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่ใช่ไหมที่อร่อยเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไม่ทำไม
<laughs>
ใส่ดีสวยหน่อยไม่ได้
อร่อยไหมครับลูกค้าอีกท่านขอเสียงหน่อยอร่อยไหม
อร่อยมาก
พะโล้หน่อไม้สด ฮะ โอ้
อร่อย
คนนี้ก็หลายกล่องอยู่เหมือนกันนะแต่คนนี้ก็ไม่
ลุงเปิ้ลมันมืดไปไหมอ่ะ
มาทีไรถ้าไม่มีติดมือมาให้ก็ น้ำลายนี่หกตามทางเรี่ยราดไปหมดนะ
ยัดเยียด
น้ำลายยักษ์
<laughs> ใครเสียงใครวะเมื่อกี้นี้โอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยอร่อยเนี่ยใช่ไหม
ข้าวอยู่ในซึ้งนะ
<laughs> โอเคครับ
เปิ้ล
พะโล้หน่อไม้สดใครสนใจก็
มันไม่นอนแล้ว
แจ้งได้นะครับผม บริการ 24 ชั่วโมง
เดี๋ยวก็จะมีต้มมากิน
หลับตลอด
ช่าง นี่นะผัดหน่อไม้ใส่ไก่
<laughs> โอเคครับ
อ้าว
นี่อยู่นี่
ผม
ทำไมของกินเต็มไปหมดเลยมีแต่ของโปรดหนูอ่ะ ใครทำอ่ะ แม่เหรอ